มันดีแล้วล่ะ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ครูโน๊ตลูกอีสานครับพาพี่น้องมา
กูเล่นเบิดปีกูก็บ่ผ่านเพื่อ
กินข้าว กับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกับข้าวขาหมูครับพี่น้องบ่รู้ว่าสิเบิ้ลบ่นะครับมื้อนี้อัดเป็นคลิปนะครับมาบอกพี่น้อง
มาเบิ่งเด้อครับข้าวขาหมู เบิ่งเด้อครับพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาบอกพี่น้องนะครับว่าบ่ได้ออนสดนะครับมื้อนี้เพราะว่าติดงานหลายอย่างครับทั้งงานวิจัยงานอิหยังหลายอย่างนะครับเนาะสมัมปีนะครับก็
เป็นตาแซ่บเด้อ เราแย่งผักมันบ่ได้
บอกพี่น้องไปนำ
เลยบ่ว่างอีหลีนะครับมื้อนี้นะครับเนาะ
เดี๋ยวรักผักกัน
นี่หมู่โน๊ตสั่งกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับแต่หมู่สั่งข้าวขาหมูครับพี่น้องได้กินแล้วครับนี่
ข้าวขาหมูครับพี่น้อง
แต่ละคนห่วงเล่นแต่โทรศัพท์ครับ
กูเล่นเกมอยู่
ไอ้อันห่วงจับโปเกมอนอยู่ครับพี่น้อง
โปเกมอนไม่จับ
ข้าจับโปเกมอนอยู่นะครับ มันสั่นก็อย่าว่าเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ครับนี่ ข้าวขาหมูนะครับนี่
เป็นตาแซ่บคักครับของจริงอะแซ่บครับ
แซ่บเด้ออย่าว่าแต่แซ่บนี่ผักนี่ ผักหลายแท้เด้ พี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าสิเบิ้ลบ่นะครับมื้อนี้คือสิบ่เบิ้ลดอกเพราะว่าเป็นคนกินบ่หลายปานใดนะครับ
เสียงคือจั่ง
อย่าไปเสียเข้าเทียบมันก็กิน
<laughs> กินข้าวบ่ค่อยหลายนะครับพี่น้อง
เออเอาขนมมากินอยู่แหมสู
ครับ งานหลายหลายเนาะบ่ได้อ่อนบ่ได้หนีผู้ใดนะครับเด้อนี่บ่ได้หนีผู้ใดว่า
ผมก็จักงานอิหยังแหน่ครับเต็มหัวอยู่บ่เฮ็ดจักเที่ย
เพราะว่า ที่จริงเตรียมพร้อมสิกัดคืนเต็มที่เลยมื้อ
บ่มีเวลาเฮ็ด
เขียนแล้วแล้วมันบอก
นี้นะครับมื้อวานนี้ถูกกัดบักคักเลยนะครับมื้อนี้
แผนติ
กูไม่ได้หมายถึงแคนหมายถึง
แต่ว่า บ่ว่างอีหลีนะครับเนาะมีหลายงานหลายอย่าง
อืม
กติกาโบเล่
นะครับ
เขียนวันนี้แหละ
คุยกันไปก่อนนะครับพี่น้อง มื้อนี้
มาแต่ได้บอกว่าแล้วแล้ว
เหลืออีกสามแผ่นไหม
เทิงเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่พี่น้องขนาดว่าพายุเข้าภาคอีสานเดะครับก็
เหลืออีกสามหน้า มันมีแปดหน้าใช่ไหมกูเขียนถึง
แปะ
ยังรู้สึกว่า
หน้า 25 แล้วไง
มันอั่นร้อนอยู่คือเก่าอยู่แหมครับ
แปะหน้ามึงถามยายต้อเขียนเท่าไหร่
ยังรู้สึกว่าร้อนฝนก็บ่ตกอีกต่างหากนะครับที่จริงอั่นอยากให้ฝนตกคือหยังนี่เดะ
มันเขียนมาถึง มันเขียนตั้งหน้าตั้งแต่หน้า 11
บรรยากาศดีจักหน่อยนะครับ
ถึงหน้า 21เออหน้า20
มันนั่น
เนื้อหาไม่ตั้งหลาย
ทักทายเป็นภาษาจีนแหน่
ทักทายว่าจั่งใดน้อภาษาจีนน้อเออ
你好你好
你好ได้แต่คำเดียวเลย <laughs> ได้
你好ข่อย
你好
คำเดียว
โป
再见ลาก่อนอย่างเดียว
เออ
ข่อยโป
เนี่ย
ได้เท่านี้ล่ะได้คำเดียวภาษาจีน
ขี้เกียจ
หมู่กินแล้วพี่น้องกินแหมบักอันนี้แหม
บ่ไอ้นี่ บ่รอเพื่อนอยู่ครับ
เว้าม่วนแท้ดอกมึงนี่
เพื่อนโนดครับ
เดี๋ยวรอก่อนครับพี่น้องรอช่วง ยายเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับเนาะ อยากอันที่จริงอยากสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวขาหมูน้ำตกนะครับแต่ว่าห้ามใจเจ้าของไว้เนาะ ช่วงนี้มันกินได้บ่ค่อยหลายอีหลีพี่น้อง
มากินนำเด้ผู้ใดสั่งก๋วยเตี๋ยวขาหมูน้ำตกแหม
กูบ่ได้สั่งเด้อว่ะ
เศร้ากินมื้อเช้านะ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วแต่ว่ามีของโน๊ตบ่บุครับ
ก๋วยเตี๋ยวมี นี่
ยังนะ
ของโนด
มาๆๆ อยากบ่ครับพี่น้อง นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับยังบ่ทันได้ใส่เดะ
เออ
ยังบ่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางนะครับเนาะ มาๆๆ
อุ๊อุ๊
ที่คุณตก ครับ
เป็นตาแซ่บบ่ครับเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้ยร้อนห่วยๆอยู่โอ้ อั่นร้อนห่วยๆว่าซั้นว่าควันออกห่วยๆอยู่
แบตเตอรี่ต่ำ
ได้อบ
โอ้ นะครับ แบตเตอรี่ต่ำแล้วพี่น้อง
คิดบูเจอ
แบตก็สิเบิดอีกแล้วโอ้ บ่แม่นข้ออ้างเดะ
แมวเมีย
ที่จริงนี่
กู
แมว
กลัว
แม่เพิ่นเฮ็ด
เหมียว
ยายเพิ่นเฮ็ดน้ำจิ้มน้ำซุปนี่สุดยอดเดะครับ ซิม ที่จริงบ่ปรุงก็ได้เห็นไหมครับบ่ปรุงก็แซ่บ แซ่บขนาดแซ่บ
ร้านหยังเกาะร้านหยังเกาะ
คันกินก๋วยเตี๋ยวนี่สิมากินแต่ร้านนี้ประจำเลยนะครับ ปรุงจักคราวก่อน น้ำตาลบ่ต้องใส่หลายนะครับเนาะ 3 ช้อนก็พอ
ผู้สาวกะอบพัตเตอร์เลิศกับกะอบคืองามแต่
นานแล้วเอาแล้ว
เขางามแต่ใดเนาะ
งานปานใด
โอ้คันแก่ ผอมกว่านี้โอ้สุดยอดโคตรน่ารักเลย
เกมมันหัวเข้าเป็นแฟนอยู่จ้ะ
คือสาวเกาหลีเลย
ฮะ
คือเกาหลีเด้ผู้สาวตัว
อืม
ช่วงแกผอมเนาะแฮ่งงามคักเนาะ
อืม
คันผอมลดหุ่นจักหน่อยจ่อยๆคือพวกเราจั่งซี้นะ แกคือสิดูดีคักวะ
เดียวคนจอย กูมักฟังเพลงแบบนี้เว้ย
เฮ็ดจั่งซี้พี่น้องจั่งเห็น
มันเพลงไทยเนาะ
มื้อนี้บ่ขออนุญาตเว้ากับหมู่แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ฟังเบิ่ง
ผู้ใดอยากกัดกัดได้ในคอมเมนต์เลยเด้อมื้อนี้ กัดคืนอย่างเดียวมื้อนี้ บ่ได้ฉีดวัคซีนไว้
กูโนดเป็นวอ อุ้ยของอบน่าทานจังเลยอ่ะ
แต่แซ่บเนาะ เท่าใดอะของอบ
อร่อยนะ
สลับกันเนาะ
ของอบพิเศษอยู่บ่
ไม่ปกติครับ
ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วครับ แซ่บแซ่บแซ่บโอ้
อร่อยมากแล้วก็อิ่มนะพี่โน้ต
ลำพังแต่น้ำซุปแม่เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บแล้วเนาะ บัดนี้เฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งก๋วยเตี๋ยวไก่มะระติ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนาะเป็นเส้นหมี่นะครับ อันนี้ไก่
จริง
นี่ไก่ปีกไก่
จริงนะสมองเด้ง
อันนี้มะระนี่ ใส่ลงไป ใส่ลงไป ผักอันนี้ก็มี
ตอนนี้ก็บ่กินข้าว
ผักอันนี้ก็มี ผัก โหระพา แต่ว่าบ่ใส่
ย้านแต่อ้วน
ใส่แบบว่ากินกับเอานะครับ
โหระพากะบ่ใส่
กินกับเอา มันแซ่บ คันใส่มันสิล้นนะ จานนี้ราคา35 บาทแม่นบ่
ถ้วยนี้
เออ ถ้วยนี้ราคา 35 บาทครับ
จานหนึ่ง
คุ้มอยู่ได้หลาย แซ่บนะครับ
มันคุยก่อน แต่ว่านี้ งูหายเลยมีหลายสี
ผู้สาวหลายคน
คุณ
มันคุยหลายคนโพด
ตอดรออยู่ปับปับปับ
อือ
งูกลัวหนึ่งงู กระโดดนี้
ใจบ่มักดี ใจมักผู้ชาย
อืม
อืมพวกกูติ
แซ่บครับพี่น้อง
ใช่มากเลย
มักอีหลีเดะ มักอี
แล่นหนีแต่อั่น กูฝันนี่กูแล่นหนีแต่งูนะ
เอออุ้ย เดี๋ยวแต่ฟันออกชีวิตจริงกูแล้ว
บ่เคยฝันพ้องูจักเที่ย ฝันแต่พ้อพญานาค
ฝันว่าจั่งใด
ฝันว่า อั่น มีบ้านน้ำท่วมบ้าน แต่ว่าพญานาคนี่ตัวบักใหญ่มาเกี่ยวแม่ไว้ เกี่ยวแล้วเราก็ไห้นำเดะ ไห้จนตื่น จำหลายหลายเทื่ออยู่เดะ คือจั่งพญานาคมาขัดเจ้าของไว้ รัดเจ้าของไว้ หายใจบ่ออก ตื่นขึ้นมานี่ขาบักบอมซี้อยู่คอ
พุ่นละพญานาค
<laughs> อิหยังเกาะซี้อยู่
พญานาคหาเสียเลย
ขาบอม
หาเสียเลย
โอ้ขาบักบอม
อืม
<laughs>
หาเสียเลยด้วยเนี่ย
โอเค
แม่งหยังเนาะ
บ้านมันนอนกว้างปานนั้นบ่
เฮ้ย
แต่เก่าเราก็เรียวกัน แต่ไผเป็นไผล่ะแต่เก่า ซุมื้อนี้
เรานอนท่าใดท่านั้นวะ
เราจำได้อยู่เที่ยหนึ่ง แต่อยู่ปีหนึ่งมานอนนำกัน
อยู่โดนไปก็เริ่มสิบ่รู้สึกแล้ว
บักอ๊อฟกับบักโอ เรานอนกลางเนาะ
แม่นบ่จ๊ะอยู่เริ่มไปก็เริ่มบ่รู้สึกถึงกิจกรรม
คือขั้นเริ่มมาอยู่อ๋อ
กิตติพันธ์ไปหาผู้สาวแม่นบ่
เริ่มบอกกลับหอ
เดี๋ยวนี้
เพิ่งสิบ่กลับมาเนาะ <laughs> หาบ้านหาเว้าพื้นเขาเนาะ
กิตติพันธ์ก็
อัดคลิปอยู่เดะนี่
เอากิตติพันธ์ไปอยู่นำผู้สาวตั่วเดี๋ยวนี้
อ๋อเขามันไปนอนเลย
สมมุติว่าบ่ได้ยินเด้อพี่น้อง
อืม
ก็เฮียละเทียง
อั่น ผู้สาว อั่น กิตติพันธ์อยู่ไส
เขามาไปฮึเขามาไป
ถามซื่อซื่อถามซื่อซื่อ
กูบอก
กำลังสิมา
เนาะเนาะ
เอกใดเอกใด
บ่ย้านบ่ว่าขี่รถยามมื้อคืนแหม
อืม ปีใด
อีสาน แฟนน้องไก่อะ แฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่าเลย
สาวเก่านั่นบ่
กว่าดับปากเลย
เพราะว่ากิตติพันธ์บอกว่าบ่ทันแล้วเนาะ เว้าอีหลีเดะในแชต
บักอันนี้ก็ได้เนาะ
ห้ามึงก็พอกูติอ่ะ
กูลงเงินสมอง
หนักแล้วน้ำเรืองค่อยๆซุ่มสายเรือง
อื้อหือ เห็นบ่ กูอัดคลิปอยู่นี่ซุเห็นบ่นี่
เว้าบ่ม่วน
เบื่อบ่เรื่องความรัก
เนาะ
เกิดเป็นคนอยู่ไสอยู่ไสก็บ่แต่เรื่องความรัก
เราบ่ได้เว้าเรื่อง ความรักเดะเดี๋ยว
จั่งพ้อกันมื้ออื่นนะครับเด้อพี่น้อง มื้ออื่นก็สิว่างบ่น้อเนาะ
ประกวดดาวเดือน
หือ
ดาวเดือนเขาลงมือใด
วันที่7 กันยา
7 กันยา ผู้สาวมากินแล้วพี่น้อง เอาแค่นี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งคุยกันใหม่นะครับ
ปกติตอนนี้
อยากอายเขาเนาะ
ปกติมื้อนี้เรานัดกับอั่น
รอเบิ่งคลิปต่อไปเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
เด็กน้อยในองค์การเราสิพาเขา